สวัสดีครับ พบกับนิวัฒน์ พัวแสงจากเพจมิซูบิชิขอนแก่นฟรีดาวน์ออกรถง่ายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรทำ มานั่งกินข้าวปุ้นให้ดู นี่เขาเรียกว่าข้าวปุ้นนะครับ ภาษาอีสานบ้านเรา วิธีการง่ายๆเลยก็คือตักขึ้นมานะครับ แล้วก็ยัดใส่ปากเลย อืม นัวมาก แซ่บมาก ใส่ผักเยอะๆนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้าวปุ้นยายจี๊ด ยายจี๊ดนี่แก มีฝีมือในเรื่องของการทำข้าวปุ้นนะครับทำน้ำยาได้หมดเลย ไทยลาวอีสาน น้ำปลาร้านี่จะนัวมากเลยนะครับ นี่จะซดให้ดูนะครับ อืมน้ำปลาร้านัวมาก ข้าวปุ้นสดเหนียวนุ่ม ใส่ผักเยอะแยะมากมาย ก้มมากๆจะเห็นหัวล้านนะครับ ตอนนี้หัวล้านไปครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าข้าวปุ้นถ้วยนี้ ไม่มีผงชูรสนะครับ ดังนั้นแล้วนี่หัวไม่ล้านแน่นอน ตอนเที่ยงๆแบบนี้นะครับ ได้ซดข้าวปุ้นเข้าไปนะครับ ใส่พริกลูกโดดเข้าไปนิดหน่อย อื้อหือ แซ่บมาก อย่าบอกใครเลยทีเดียว ถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไป อาจจะไม่หมด นะครับ แต่ด้วยความอร่อย ความแซ่บ ความนัวนี้นะครับ ไม่ยากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวก็หมด เวลาเราดู YouTube เราเห็นหลายคน เขามาทำอาหารให้กิน กินนู่นกินนี่ เราก็รู้สึกว่า มันน่ากิน มันเป็นแต่แซ่บ ขอลองดูบ้างนะครับ กินให้คนดูเนี่ย มันคือแซ่บแท้ อืม อื้อหือ อร่อยปาก แต่ลำบากเวลาเข้าห้องน้ำ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อท่านผู้ชม ผมพร้อมที่จะลำบาก อื้อหือ อีกนิดเดียวนะครับเนี่ยใกล้ละ ทนดูคนกินด้วยความอร่อยหน่อยนะครับทนอีกนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย อื้อหือ อื้อหือ แซ่บนัวนะครับเข้าเรื่อง นี่เป็นการกินโชว์แบบลองเทคนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น รวดเดียวสวบหมดเลย ไม่รู้ว่าหิวหรืออร่อยกันแน่นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นความอร่อยความแซ่บความนัวนะครับ อืม อ่า อีกนิดเดียวครับ เอฟ ซี อีกนิดเดียว อืม อ่านัวมาก เช็ดเหงื่อก่อนครับ เอฟ ซี อีกคำเดียว ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ